วันนี้เรามาทำไก่ทอดกันครับ วันนี้นะครับเราใช้ไก่ชิ้นนะครับ ซึ่งเราซื้อมาจากตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ประมาณ 2 ขีด แล้วตัวไก่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมพริกไทยลงไปหน่อยนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แต่เติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคลุกกับแป้งนะครับ เดี๋ยวเราเคล้ากันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเคล้าเลยนะครับ เคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ให้ตัวซอสที่เราปรุงนะครับ กับเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทยเข้ากันนะครับ โอเคครับ น้ำไก่ที่เราหมักนะครับคลุกลงไปในแป้งเลยนะครับ วันนี้เราใช้แป้งนะครับ ทอดกรอบหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราเลือกใช้แป้งทอดกรอบนะครับ ตัวนี้นะครับคลุกเคล้าไปเลยสูตรนี้นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เคล้าให้ตัวไก่เนี่ยเข้ากับเนื้อแป้งนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้แป้งเนี่ย เคลือบไปที่เนื้อไก่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการสะบัดนะครับ นะครับ เอาแป้งออกนะครับ สะบัดแป้งออกนะครับ ก็จะเหลือแป้งที่เคลือบกับตัวไก่นะครับ บางๆนะครับ เวลาทอดนะครับ จะได้ความกรอบและจะได้รสสัมผัสของเนื้อไก่เต็มคำเลยนะครับ เพราะว่าตัวแป้งที่เราเคลือบเนี่ยไม่เยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับ ตอนนี้ก็จัดเรียงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้เวลาทอดเนี่ยจะได้ไม่ติดกันครับ ไฟที่เราใช้นะครับก็จะเป็นไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อนนะครับ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้นะครับ เวลาทอดออกมาจะกรอบมากเลย ถ้าเราใช้ไฟแรงเวลาทอดออกมาตัวเนื้อไก่เนี่ยจะมีความขมจะทำให้ไม่อร่อย แนะนำว่าใช้ไฟอ่อนๆนะครับ หรือไฟกลางค่อนไปทางอ่อนกำลังดีครับ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาเป็นสีเหลืองทองนะครับ ประมาณนี้ครับ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับผม ไก่ที่เราทอดนะครับ ตอนนี้เป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นพักนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับว่ากรอบมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพักไก่สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราไปจัดจานกันครับ เรียบร้อยแล้วครับกับไก่ทอดนะครับ เห็นไหมครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็กรอบมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม เดี๋ยวเรากินคู่กับซอสมะเขือเทศนะครับ นี่จิ้มลงไปเลยนะครับ ชิมเลยนะครับ กรอบอร่อยมากเลยนะครับ จะทานเล่นหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบเมนูไหนหรืออยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ